สุขสวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ลงมานะพี่น้องเนาะ ลงมาบ้าน ตัวเองคือบ้านนารามนี่แหละพี่น้อง ก่อนสิพาพี่น้องไปเลาะเบิ่งว่าบ้านนารามน่ะมีหยัง มีหยังแน่กะ ขอขอบใจไปทาง หนึ่งพัน กว่าซับเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ ขอขอบใจไปทาง เอฟ ซี บ่ว่าฝั่งลาวฝั่งไทย ผู้ที่อยู่ต่างประเทศและผู้ที่ไปทำงานกทมเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอขอบใจหลายๆสนับสนุนกันเลยพี่น้องเด้อ มื้อนี้จ่าล้านก็ได้ลงมาบ้านเนาะพี่น้องเนาะบ้านนารามนี่แหละก็สิพาพี่พาน้องเลาะเบิ่งว่าบ้านนารามเป็นแนวใด มีหยังแหน่เฮ็ดอาชีพหยังแหน่ แล้วก็ปลูกฝังเลี้ยงสัตว์แนวใดเนาะพี่น้องเนาะเผยไว้ซ้ำนี่แหละไปพี่น้องไปเลาะ
ได้ชอบ
หน้าฝนพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็สิตำมีอยู่ประมาณนี้แหละ
สี่ ไม่มี
เพิ่นก็ตำมีพี่น้องเป็นศิลป์มีเป็นผายหัตถกรรมทอด้วยมือนะพี่น้องเนาะ
สี่
ลายมี ก็อยู่ปานนี้แหละพี่น้องอยู่ตามบ้านนอกของนาเฮาตามชนบทก็แม่น <laughs> อยู่นำบ้าน ก็บ่ไกลดอกพี่น้องจาก ปากซองมาบาดจากก็สิประมาณ
ตั้มย่างได้
ยี่สิบกิโลหรือว่ายี่สิบหลัก นี่แหละอยู่ประมาณนี้พี่น้องประมาณยี่สิบกิโลนี่แหละ เพิ่นว่าตำมี ตำสินมี ตำหูกเนี่ย ตำสินฝ่ายพี่น้อง ก็สิประมาณว่าสินมีพี่น้องเนาะ ไป
ก่อนที่ผู้ตั้มก็ได้
<laughs>
ตั้มมาเบา
เดี๋ยวพี่น้องอยู่ตามบ้านนอกเฮามันก็กันเองแบบใช้ชีวิตแบบกันเอง ก็อยู่นำบางคนก็ออกไปอยู่นำไร่นำนา บางคนก็สิอยู่นำอยู่บ้านนี่แหละเพราะหน้าตีนบ้านเด้พี่น้องมันก็อยู่ประมาณนี้ ไปพาพี่พาน้องเลาะเบิ่งบ้านเนาะบัดนี้เนาะ วันเช้าเฮ็ดหยังนี่
หก
โอ้สืบผูกดังในบ่ได้ยินโทรศัพท์ข่อยมันจะค้าง <laughs> สืบผูก
เจอหก
ตำมีเนาะ
ตั้งสิมี
โอ้นี่พี่น้อง เป็นคนไอ้กรรมวิธี หม่องเขาเห็นเมื่อกี้นี่ก็ตำหูกก่อนสิตำหูกเป็นพื้นนั่นก็ต้องมาสืบนั่นนี่ก่อนแม่นบ่
สืบก่อน
นี่สืบเพิ่นเอาเทื่อละเส้นบ่
เทละเซน
โอ้สืบเอาเทื่อละเส้นเพื่อสิได้เป็นเส้นนะพี่น้องเนาะ โอ้มันบ่แม่นน้อยเด้พี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องเพิ่น แต่ว่าพระอยากได้ศีลก็สร้างเพิ่นได้เด้อพี่น้องเด้อ
สร้างได้กันอย่างใด
อยากได้ศีลสร้างจาร้านก็ได้ ท่านสิจัดการให้ เอาเทละเส้นนั่นนี่เนาะ
เทื่อละเส้น
เออนี่นะพี่น้อง
เทื่อสองบ่ได้
สมมติว่าได้เทละเส้นได้แล้วเรียบร้อยก็เอามากางใส่กีบ่เฮิ่นกีแม่นบ่นี่
เอออันนี้เขาเอิ้นกี้
เนี่ย พี่น้องนี่ประมาณนี้
กลางใส่กี้
กางใส่กีมัน
อืม
แต่ว่าบ่แม่นกีกระตุกคืออยู่ฝั่งไทยเด้อพี่น้องฝั่งลาวก็มีอยู่ดอกกีกระตุกก็ได้ แต่สิตำโดยมือใส่มือสอดเอาแม่นบ่
อืม
สอดไปสอดมา มีมันก็สิเป็นลายมันต่างหากมาต่างหากแม่นบ่
อืม
นี่พี่น้อง อยู่ตามหมู่บ้านกันนั่นนี่นะพี่น้องบางบางหมู่บ้านก็เฮ็ดแนวอื่นเด้แต่ว่าหมู่บ้านจ้านี่ก็สิเฮ็ด ตำหูก เป็นหลักพี่น้องเนาะ การปลูกฝังเลี้ยงสัตว์นี่แหละเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเป็นหลักนะพี่น้องเนาะ นะ ไปย่างเลาะกันนี่พี่น้องเฮาบัดนี้
ง่ายปะ
นี่แหละพี่น้อง คนตำหูกก็สิอยู่ประมาณนี้มองเมื่อกี้นี่หั่น เฮาเห็นเขาเอิ้นว่าสืบหูกนะพี่น้องเนาะ สืบแล้วก็สิมาตำแล้วนี่ มีทั่วบ้านนะพี่น้อง ตำนี่ก็อยู่ที่ว่าลายมันแพงแม่นบ่พื้นเท่าใด พื้นได้พื้นเท่าใดก็ยาย
สิบสี่พัน
พื้นหนึ่งสิบสี่พันกีบเนาะพี่น้องเนาะก็สิอยู่ประมาณ
อ๋อ
ยี่สิบกว่าบาทหรือยี่สิบกว่าบาทประมาณนี้แหละ ก็สิอยู่ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ พื้นหนึ่งก็สิบสี่พันนะเนาะ มันมันเป็นโคไล่บ่แต่ละพื้นนั่นนี่บ่
แต่แต่ออเดอร์มันมาหลายแบบใด
เออตามออเดอร์สั่งตามออเดอร์นี่เนาะ อ่ะพี่น้องไปหูแล้วว่าพื้นสิบสี่พันบัดนี้ไปเลาะเฮาบัดนี้ นี่แหละพี่น้องบางคนก็เลี้ยงควาย บางคนก็เลี้ยงวัวนะพี่น้องเนาะบ้านทรงโบราณก็ยังมีอยู่เลยพี่น้องอยู่ทางนี้ ก็ยังมีอยู่บ้านใหม่ก็ยังมีทรงโมเดิร์นก็มี นะพี่น้องเนาะบางคนก็เลี้ยงงัว บางคนก็เลี้ยงควายนะพี่น้องเนาะบรรยากาศอยู่ในบ้านจ่าเองนี่แหละ เพอมื้อนี้มันว่างเป็นมื้อว่างสุดแล้วก็สิได้ลงมา บ้านตัวเอง เนาะ บ้านหม่องจ้าอยู่นี่แหละ เลยได้โอกาสมาให้พี่ให้น้องได้เห็นกัน ตำหูกว่าซั่นเถาะวิถีชาวบ้านอยู่ทางฝั่งนี้ หลังจากหันกับบื้นก็สิได้ขึ้นมาพุ่นละคือเก่าเลยพี่น้องมาสำนักคือเก่าพุ่นละ สิมาซ้อมเพลงกันคือเก่าพี่น้องเนาะ ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะอีกมุมหนึ่งของหมู่บ้าน ก็มีบ้านคล้ายๆทรงโบราณก็มีนะพี่น้องเนาะเยอะแยะเลยนี่คือบ้านหลังนี้ เพิ่นก็ปลูกกล้วยปลูกมันไว้ เสียงกุ๊กกิ๊กกุ๊กเก้งนี่เสียงธรรมชาติพี่น้องเนี่ยอยู่ประมาณนี้แหละ เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะพี่น้องเนาะ เนี่ยก็อยู่ประมาณนี้ ยามแลงมากอะงัวควายเลาะกินหญ้าตามริมรั้วเนาะพี่น้อง ก็ตามหมู่บ้านนี่แหละ เพิ่นก็ปล่อย ทางนี้เพิ่นบ่ทันได้เฮ็ดเป็นสัดส่วนเด้ บางคนก็งัวควายยังปล่อยอยู่ ยังไปเลาะเลี้ยงตามนั้นอยู่ นี่พี่น้องนี่ก็เป็นเรือนทรงโบราณเนาะพี่น้องเนาะ นี่เรือนหลังนี้ แต่ว่าเพิ่นก็มีจานดาวเทียมอยู่เด้แหละ <laughs> พี่น้องเนาะ เฮาก็ เส้นทางก็เป็นประมาณนี้เนาะพี่น้อง ก็พอไปได้มาได้ ก็ปลูกแบบรั้วกินได้คือสมัยก่อนคืออยู่เมืองไทยตะกี้ พี่น้องเนาะเขาเรียกว่ารั้วกินได้มีผักมีหญ้ามี มีผักมีสมปีนะพี่น้องเนาะ ปลูก โอ้ยพี่น้องพุ่น บักฮุงยังผลึกแท้พี่น้องพุ่น ดกนะพี่น้องเนาะดกฮุงเพิ่น ดกดี กับมีผักมีหญ้ากับ ตามหัวตามสวนให้กินตามทงตามทา ก็เขียดปูปลาไปนี่แหละพี่น้องเอ้ย เลี้ยงวัวเลี้ยงควายปลูกฝังเลี้ยงสัตว์ อยู่ฝั่งนี้ ก็คือที่ เห็นนั่นแหละก็มี ผู้หญิงก็ตำหูกแม่บ้าน ก็ตำหูกเนาะพี่น้องเนาะ ไปรอเบิ่งอีกพี่น้อง นี่แหละพี่น้องเพิ่นผู้มีโรงสีเพิ่นก็เลี้ยงไก่ <laughs> เพิ่นผู้มีโรงสีเพิ่นก็เลี้ยงไก่ตัวพี่น้องเอ้ย ประมาณนี้ เขาก็งามงามเด้พี่น้องเอ้ยปีนี้เพิ่นพ่อเมาเลยเด้พี่น้อง อยู่ประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ เขาก็โอ้ยงามปีนี้ เขาหน้างามดี เพิ่นมีโรงสีเพิ่นก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงหมู เขาซีฟรีพี่น้อง ถ้าบ่เอาห้ำ <laughs> นี่อยู่หน้าวัดพี่น้องผู้เทศยังในวัดเข้าไปเล่นวัดก่อนหน่อยนึง จังเมื่อเฮา ป้าโทษพี่น้องเอ้ยบัดนี้มาบ้านรอบนี่ เพิ่นได้รักกะหอกระจายข่าวเลยเด้พี่น้องเอ้ยแต่บ่ทันสำเร็จคักดอก หอกระจายข่าวเพิ่นก็ได้ ตะกี้บ่ทันมีเด้พี่น้องเพิ่นก็มาตั้งอยู่ในวัดนี่แหละตะกี้ก็บ่ทันมี รักกระจายข่าวนี่หาก็มีนี่แหละพี่น้องเพิ่นก็เอามามีผู้ใจบุญ บริจาคเนาะพี่น้องเนาะ จ่าเองก็หาก็ลงมานี่แหละ บ่ลงมา สองสาม เดือนบ่ได้มาบ้าน ก็อยากขึ้นไปสอบดนตรี ขึ้นไปหลายๆอย่างไปเฮ็ดอยู่พุ่นล่ะอยู่ทางสำนักพุ่นล่ะ ลงมาบัดนี้ก็ว่าได้ หอกระจายข่าว <laughs> เริ่มพัฒนาพี่น้อง เพิ่นก็เริ่มพัฒนา ได้ละ อยู่ในบ้านนี่ แต่ว่าก็ยังมีอยู่เป็นคือทรงโบราณหยังก็ยังมี เนาะพี่น้องเนาะ ไปเฮาบัดนี้เมื่อเฮือนพุ่นละบัดนี้ เดี๋ยวพี่น้องพาพี่น้องขี่รถรอบบ้าน ป้าผู้สาวมาจากทางไหนนี่นะ อาพี่พี่น้องรอบบ้านเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละพี่น้องอยู่บริเวณบ้าน บางคนก็มีหัวเป็นหัวไม้เด้พี่น้องทางนี้นะ ใส่ไม้ เฮ็ดหัว พี่น้องเนาะแต่ก็ บางหม่องก็บ่ทันมีหัวนี่แหละคือเห็นเลยพี่น้องแต่ว่าเฮือนก็ยังเป็นทรงโบราณอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เฮือนก็ได้ เนี่ยบ่มีหัว บางหม่องก็ได้ ไปพี่น้องบัดนี้ไปต่อ พุ่นละ เมื่อเฮือนพุ่นละ ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็เลาะเบิ่งพาพี่พาน้องเลาะเบิ่งสำใดสำหนึ่ง เนาะพี่น้องเนาะ ก็ก่อนสิจบคลิปก็ ขอขอบใจไปทั้ง หนึ่งพัน กว่าซับเลยเนาะพี่น้องเนาะ ขอขอบคุณหลายๆทั้ง เอฟ ซี บ่ว่าฝั่งลาวฝั่งไทย หรือผู้อยู่ต่างประเทศ และผู้ที่ไปทำงานกทมเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะคลิปนี้ก็สิสรุปไว้ซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ อย่าเจ็บอย่าจน สุขใจสุขกาย สุขสบายดี